ยังไงก็ต้องแพงขึ้นมากกว่าหนึ่งเท่าตัว นี่ไงครับความหายนะที่กำลังเกิดขึ้น รัฐบาลก็ไม่มีทีท่าว่าจะแก้ปัญหานี้ได้ ทำได้เพียงแค่นั่งรอต่อไป ภาษีที่เราเคยถูกเก็บจากการขนส่งสินค้าไปขายที่สหรัฐอเมริกาจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกเพิ่มเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ หากเจรจากันไปแล้วเขาลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะต้องเสียภาษี ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ มันก็หนึ่งเท่าจากที่เคยเสียอยู่ดีจะทำให้ราคาสินค้า การเกษตรสินค้าแปรรูปสินค้าที่เราส่งออกไปจำหน่าย ยังประเทศสหรัฐอเมริกาแพงขึ้นหนึ่งเท่าตัว ยังไงก็ต้องแพงขึ้นมากกว่าหนึ่งเท่าตัว นี่ไงครับความหายนะที่กำลังเกิดขึ้น รัฐบาลก็ไม่มีทีท่าว่าจะแก้ปัญหานี้ได้ ทำได้เพียงแค่นั่งรอต่อไป นี่คือวิกฤตที่จะนำไปสู่หายนะ และมันจะเกิดอะไรขึ้น หนึ่ง จะเกิดภาวะ เงินฝืดอย่างรุนแรง คำว่าเงินฝืดอย่างรุนแรงหมายความว่าเงิน จะมีน้อยมาก ในตลาดหรือใน สภาวะของประเทศไทย เงินหายไป เพราะทุกคนต่างเพเซฟ ไม่นำเงินออกมาจ่าย ไม่นำเงินออกมาใช้นี่คนมีเงินนะครับส่วน คนที่ไม่มีเงินเก็บเงินออมเงินสะสมก็อยู่ในสภาพยากลำบาก ยากลำบากถึงขนาดว่าไม่รู้ว่าเงินที่จะหาได้แต่ละมื้อนี่ มันพอที่จะซื้อข้าวกินในแต่ละวันไหม พอค่าอาหารไหมและยังคิดไม่ออกว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย จะเอาเงินไหนมา จับจ่ายเพื่อซื้ออาหารการกินและเลี้ยงชีพดำรงชีวิตต่อไป คนที่อยู่ในกลุ่มนี้จะขยายมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น โดยที่รัฐบาลก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้เพราะตัวเองไม่แก้ปัญหาที่ โครงสร้างการทำงบประมาณที่ไม่สนองต่อต่อการรับมือวิกฤตเศรษฐกิจ นอกจากเกิดภาวะเงินฝืดอย่างรุนแรงแล้ว ค่าเงิน ค่าเงิน จะ ลดต่ำลง ค่าเงินลดต่ำลงหมายความว่าสินค้าที่ขายในประเทศไทย เคยซื้อ สินค้าชนิดนั้นห้าสิบบาท เมื่อเกิดภาวะ ราคาเงิน อ่อนค่าลง จากที่เราเคยซื้อสินค้าชิ้นนั้นใช้เงินห้าสิบบาทเราต้องใช้เงินถึงหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทเพื่อจะซื้อ สินค้าตัวนั้นเนี่ย มาเป็นของตนเองได้ ถ้ากรณีซื้ออาหาร ถึงแม้จะ จำกัดราคา อาหารถุงไว้ให้อยู่ไม่เกินสามสิบบาทสี่สิบบาทต่อถุงแต่ เมื่อเกิดภาวะเงินด้อยค่าลงเงินน้อยค่าลงสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในการกระทำของพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายก็คือลดปริมาณ ของสินค้าที่เราไปซื้อลง แต่ก่อนจ่ายเงินไปร้อยหนึ่ง อาจจะได้ของมาสิบชิ้น แต่เมื่อเงิน ด้อยค่าลงจ่ายเงินไปหนึ่งร้อยอาจจะได้ของกลับคืนมาเพียงแค่หกถึงเจ็ดชิ้น นี่ เปรียบเทียบง่ายๆให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจว่า มันเป็นอย่างนี้ ภาวะเงินฝืดกับภาวะเงิน ไม่มีค่าเพิ่มมากขึ้นมันจะเป็นดาบหนึ่งดาบสองในการฟันคอเศรษฐกิจของเราให้ดาวดิ้นให้ตายจริงๆหันกลับไปดูนายกรัฐมนตรีแพทองธาร เธอยังสารวนอยู่กับบ่อนคาสิโน เธอยังเชื่อว่า Entertainment Complex จะฟื้นเศรษฐกิจไทยได้ ก็ไม่รู้ว่าฟื้นเศรษฐกิจคนไทยหรือฟื้นเศรษฐกิจนักการเมืองไทยนะครับนี่คือความหายนะทางเศรษฐกิจ แล้วก็จะส่งผล หนัก ในสัปดาห์ หน้า ตั้งแต่หลังวันที่ห้า พฤษภาคมเป็นต้นไป อาการทางเศรษฐกิจของเราจะหนักเพิ่มขึ้นหนักเพิ่มขึ้นสุดท้าย ประคองตัวเองไม่อยู่ เมื่อประคองตัวเองไม่อยู่ต้องการที่จะได้เงินมาในการ ใช้จ่ายในชีวิต สิ่งที่ทำกันก็คือกู้นั่นแหละครับ กู้ยังไง ก็เป็นหนี้เป็นหนี้ยังไงเป็นหนี้แล้วก็ไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้ก็เป็นเหมือนเดิม เข้าสู่อีรอบเดิมนั่นคือหายนะ ตอนนี้ก็ต้องบอกกับแพทองธารนะครับรีบกระโดดออกมาจากหม้อต้มนั้น จะได้ไม่ตายเหมือนกบต้ม เมื่อกระโดดออกมาแล้วก็ต้องมาจัดการปัญหา โดยเริ่มต้นที่แก้ กฎหมายงบประมาณรายจ่ายประจำปีให้ งบประมาณปีหกเก้าสะท้อนยุทธวิธีและยุทธศาสตร์ในการแก้ปัญหาจากวิกฤตเศรษฐกิจและวิกฤตภาษีที่รัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์กำลังทำกับประเทศต่างๆทั่วโลก นี่ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ ไปไม่รอดครับ เมื่อพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็พูดถึงความมั่นคงที่หายนะ คุณภูมิธรรมเวชยชัยเคยเขียนในทวิตเตอร์ ว่า ประชาชนต้องการพรรคการเมือง ที่มีวุฒิภาวะ มีความสามารถ ที่จะทำงานกับผู้อื่นๆได้ มีความสามารถที่จะทำงานเป็น ทำได้จริง มี ประสิทธิภาพ ที่จะเปลี่ยนแปลงปัญหา และชีวิตของประชาชน ได้ในทุกวันนี้ มิใช่ ความสามารถที่ไกลเกินเอื้อม ไม่ใช่ฝันถึงดวงดาวแต่ไปได้ไกลแค่ ต้นมะพร้าว ก็ด่าพรรค ก้าวไกลในขณะนั้นนะครับวันนี้ก็เป็นพรรคประชาชน ว่าพรรคก้าวไกลฝันไปถึงดวงดาวแต่ไป ได้ไกลแค่ต้นมะพร้าวก็คือยอดมะพร้าว ทำไมผมหยิบเอาเรื่องนี้มาพูดกับ ท่านที่เคารพทั้งหลาย เพราะ คุณภูมิธรรม กำลังส่งเสริมให้เกิดวิกฤต ด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนไทย